เห็นบ่ อัดคลิปลงไปนั่น มีแต่เพิ่นว่า มีตั้งแต่คนว่า <coughs> พากันกินแล้วก็นอน กินแล้วก็นอน การงานบ่รู้จักเฮ็ดซ่อยแม่ โอ้ยเนาะ ตื่นขึ้นก็แม่นย่างไปกิน กินเสร็จก็มานอนกองกันบาดนี้ อันนอนก็บ่ว่าเดะ นอนแล้วก็นอนให้มันเป็นประโยชน์ นอนแล้วก็ฝันให้ได้รางวัลที่ 1 สิได้มาบอกแม่ แม่สิได้ซื้อลอตเตอรี่ถืกจัก 30 ล้าน สิพาไปซื้อบ้านใหม่อยู่ นอนแข่งกันโลดบัดนี้ ระหว่างแมวกับคน เฮา คันห่าถืกรางวัลที่ 1 เด้อ อย่านอนซื่อๆ นอนแล้วก็ฝันซื่อๆ บ่เอาเด้ ฝันต้องฝันให้มันแม่น เข้าใจบ่ นำโชค มหาโชค ฝ้าย จะได้เรื่องไหมนี่ แล้วไอ้นักรบไปไหน นักรบอ่ะ โอ้ยเนาะ นอนแข่งกันเด้พี่น้อง มันคุยกันว่านอนแข่งกัน ผู้ใดตื่นก่อนผู้นั้นแพ้พะนะ <laughs> คักหลาย เอ้ย เนาะ เออ ฝ้าย เป็นสาวเป็นนางอะ อย่านอนนานนะลูก เดี๋ยวจะไม่มีแฟนนะ บ่มีคนเอาไปเลี้ยงปู่นะคะ เป็นสาวเป็นนางอย่าขี้คร้านนะคะ รู้ไหม